สวัสดีค่ะ เพิ่งกินข้าวอิ่มโอ้โหหิวมาก วันนี้ทั้งวันเลยเดินทั้งวันเลยค่ะถามแรกก่อนเลยว่าอาเช้าวันนี้ใครไปเดินด้วยกันจ๊ะ1 2 3ตึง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  ใครไม่ได้ไปเดินด้วยกันแต่ว่าเดินกลับมาด้วยกันจ๊ะ กลับมาด้วยกันใช่ไหมคะอันนี้ที่ลุงกำนันขวาดกลับมาใช่ไหมคะ วันนี้ลุงกำนันบอกว่าเดินเรียกแขกวันแรก เพื่อนพี่ปองบอกว่าลุงกำนันเดินเรียกแขกจริงๆเพราะไปเดินถึงพาหุรัตน์เลย ไม่เคยเห็นเลย ว่า พี่ๆที่เป็นเจ้าของกิจการในพาหุรัตน์ซึ่งแบบเป็นแขกจริงๆเลยจะเดินออกมาแสดงตัวแล้วร่วมในกิจกรรมมวลมหาประชาชนหรือในกิจกรรมการเมืองภาคประชาชนไม่เคยเห็นเลยวันนี้เป็นครั้งแรกจริงที่ได้เห็นแขกออกมาร่วมในการเมืองแบบไทยๆด้วยนะฮะเลยเห็นได้ชัดเจนว่าลุงเดินเรียกแขกจริงๆแขกเพียบเลยในพาหุรัตน์เยอะมาก เดินเรียกแขก เรียกอยากได้แขกแขกมาเต็มเลยน่ารักมาก อันดับแรกก่อนเลยเสื้อยืดตัวนี้ใครๆก็ถามว่าเสื้อยืดตัวนี้อะไรนะสัญลักษณ์เสรีภาพ จากร้านโซดาไปซื้อได้ที่ร้านโซดาแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปหมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขามีรถใหม่มานะคะแล้วก็ Now or Never ก็ซื้อได้ที่ร้านโซดาตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วมวลมหาประชาชนเหมาเกลี้ยงเลยก็บอกตัวสุดท้ายแทบตบกัน <laughs> เพื่อแยกเสื้อ เดี๋ยวมีมาใหม่เดี๋ยวมาบอก วันนี้เราก็เริ่มต้นศักราชใหม่ 2557 เราเริ่มต้นศักราชใหม่เราก็เริ่มต้นโครงการรณรงค์แคมเปญใหม่ของเราแคมเปญปิดกรุงเทพ 13 มกราคมแล้วสิ้นสุดที่ 31 มกราคมกลับตัวกัน10 เริ่มต้นที่ 13 สิ้นสุด 31 กลับกัน รู้ดีรู้ชั่วกันไปใน 13 ถึง 31 13 ถึง 31 ไม่ได้ความอะไรไม่ได้เรื่องอะไรไม่ได้ราวอะไรนายกรัฐมนตรียังบื้อบอดหน้าซื่อตาใส ยังไม่รู้จะอะไรบ้าใบ้ถือใยบัวจบเลิกกันวันที่2มอบตัวกันหมดติดคุกกันละนาว แล้วปล่อยให้พี่น้องประชาชนที่อยากเห็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไปเลือกตั้งกันต่อไป แลกเป็นแลกตาย แลกเป็นแลกตาย คนนักเลงเขาเรียกว่าทิ้งไพ่ สุดท้ายเมื่อเริ่มต้นแคมเปญลุงกำนันประกาศเมื่อปลายปีว่าเราจะเริ่มต้น13แล้วเลิก31 2 กุมภาพันธ์ถ้ามีเลือกตั้งปล่อยมาเลือกตั้งไปแล้วปล่อยให้ประเทศไทยตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือทักษิณยิ่งลักษณ์ต่อไปชั่วกาลปาวสานแล้วเราก็ก้มหน้ามองดินใครไม่มีคดีไม่ต้องติดคุกก้มหน้ามองดินอย่างเงยหน้ามองโอ๊กมันเดี๋ยวมันตบหัวกะโหลกล้าวไปเราก้มหน้ามองดินอย่างเดียวไปขุดดินกับพี่พงษาชูแนมที่พะโต๊ะ พี่ถนอมแกก็ย้ายกลับภาคใต้ ไปอยู่กับพี่พงษาขุดดินไป ทำนาอยู่กับพี่พงษาไป ใครทำอะไรได้ทำไป แต่เราก็จะต้องล้างมือเพราะถือว่าเราแพ้แล้วถูกไหม เราแพ้เขาเราก็ต้องให้เขาดำเนินการควบคุมประเทศไทยต่อไปควบคุมประชาชนต่อไปแล้วก็อย่าได้ไปหืออือเดี๋ยวคนเสื้อแดงที่มาในนามของคนขายหมูปิ้งมอเตอร์ไซค์จะตบกระบาลเราเอาเราก็ต้องอยู่อย่างอยู่ตียุ่งนุ่งเจียมห่มเจียม ใช้ชีวิตช้าๆห้ามซ่าอีกแล้ว แล้วเก็บรูปเอาไว้ตอนเดินกับลุงกำนันต้องเก็บเอาไว้ให้มั่นเก็บใต้เตียงเลยอย่าให้ใครเห็นเดี๋ยวกลายเป็นภัยต่อความมั่นคง ใช่ไหม พอเรารู้กำหนดแล้วว่า13กับ31เราลำดับถัดไปคือทำอะไรลุงบอกว่าก่อนถึงวันที่13อยู่ดีโผล่พรวดไป13เลยปิดกรุงเทพก็จากอะไรเพราะฉะนั้นต้องเดินรณรงค์กันก่อน ภาษาทางการเขาเรียกว่าเดินรณรงค์ภาษาลุงกำนันเขาเรียกว่าเรียกแขก แกจึงเริ่มต้นศักราช 2557 อาทิตย์แรกวันที่ 5 แล้วเริ่มต้นที่พาหุรัตน์เรียกแขก เสร็จสับแล้วเป็นไง วันนี้นัดหมาย 579 เดินวันหยุดวันเดินวันหยุดวันเดินวันหยุดวัน 579 วันนี้เริ่มต้นเดินวันแรก เริ่มต้นที่นี่8 กิโลเมตรจากราชดำเนินไปบ้านหม้อปากคลองตลาดแล้วเข้าบำรุงเมืองเข้าอะไรต่อมีอะไรแล้วย้อนกลับมาอีกที8 กิโลเมตรไปย่านถิ่นการค้าชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวไทยเชื้อสายอินเดียทั้งนั้นเลย เดินไปรณรงค์บอกกับเขาว่าสู้ด้วยกันนะครับ สู้ด้วยกันนะครับแค่นี้สู้ด้วยกันนะครับ แล้วเดินอย่างเดียวเลยเดินเรียกแขกเดินรณรงค์อย่างเดียวเลยวันนี้ไม่ใช่8 กิโลเมตรนี่เราใช้เวลาถึง กี่ชั่วโมงอะออกจากที่นี่10 โมง7 ชั่วโมงค่ะ7ไหมคะ กี่ชั่วโมงคะ6 ชั่วโมงคะ6 ชั่วโมง8 กิโลเราเดิน6 ชั่วโมงเพราะลุงเล่นเดินสลับฟันปลาค่ะซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีลุงทักทายผู้คนรับเงินบริจาคมาทางกลุ่มนี้ไปกลุ่มนั้นมากลุ่มนี้ไปกลุ่มนั้นตลอดเส้นทางที่เดิน วันนี้เราตอนที่เราเดินไปปากคลอง ลุงกำนันก็ไป ถวายบังคมสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์เอาฤกษ์เอาชัยในวันปีใหม่ เอาฤกษ์เอาชัยในการเปิดโครงการใหม่ โครงการที่ภาษาไทยเรียกว่าปิดกรุงเทพส่วนภาษาอังกฤษแล้วแต่พี่น้องประชาชนสมัครรักใคร่จะใช้ภาษาไหนก็แล้วแต่จะใช้คำใดก็สุดแท้แต่ใจพี่น้องประชาชนบางชอบ hardcore shutdown เพราะเราตัดน้ำตัดไฟบ้านนายกและรัฐมนตรีทุกคนนี่ถูกไหมฮะ เขาบอกว่าเพราะอย่างนั้น shutdown Bangkok หรือ Bangkok shutdown อีกฝ่ายนึงบอกว่าอย่าเลยมันอาจจะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยมองว่าเราเป็น เกิดการจลาจลให้ใช้คำว่า occupy ประท้วงแบบนี้ก่อนเลยแล้วกันมันเบากว่า shutdown แล้วแต่เลยพี่น้อง ใครชอบแบบไหนเรียกแบบนั้นพี่ชอบแบบนี้เรียกแบบนี้พี่ชอบแบบนี้เรียกแบบนี้เพราะเรามีความเห็นแตกต่างกันได้และเราเคารพกันเพราะเราเป็นมวลมหาประชาชนเคารพความคิดต่าง ไม่ต้องเอาชนะค้าคานกัน พวกนี้ก็ไม่ต้องบอกว่าพวกนั้นถูกพวกนี้ผิดไม่ต้องเอาเถอะ เธอชอบกระโปรงสั้นฉันชอบกระโปรงยาวเธอชอบผู้ชายผิวขาวฉันชอบผิวดำเธอชอบนุ่งสั้นฉันชอบนุ่งยาว คือเป็นความแตกต่างความแตกต่างความหลากหลายในเชิงชีวภาพดอกไม้หลากสีนี่คือความสวยที่สุดแล้วในระบอบประชาธิปไตยไม่มีอะไรในระบอบประชาธิปไตยที่สวยที่สุดเท่ากับความแตกต่างแล้วเราเคารพกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เริ่มต้น 10 โมงที่นี่บลูสกายถ่ายทอดสด โอ้โห สุดยอดประทับใจวันนี้ทีมงานพร้อมพรั่งพี่ภูสิทธิ์ เดอะสตูทีมงานบลูสกายอลัตติยาทีมช่างกล้องของเราทั้งหมดเลยวันนี้ด้วยทีม 3G พอเราเดินออกไปปุ๊บตกใจข้างนอกทีมข่าวเดี๋ยวนี้ 3G เต็มเลยช่อง 7 ถ่ายทอดสด TPBS ถ่ายทอดสดและวันนี้สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดนับตั้งแต่มีการถ่ายทอดสดการเดินขบวนของลุงกำนันวันนี้เห็นนักข่าวต่างประเทศมากที่สุดและนักข่าวต่างประเทศไม่เพียงแค่เดินทำข่าวรอบแรกเท่านั้นนะคะเดินตั้งแต่ต้นจนจบแล้วถ่ายรูปเกาะติดตลอดเลยแปลว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปอีปูมึงซวยแล้วฝรั่งมาทำข่าวแล้ว เรื่องราวความระยำตำบอลของพี่น้องคู่นี้มันจะถูกถ่ายทอดออกไปสู่นอกโลกและบอกคนทั้งโลกว่ามันเลวแค่ไหนมันระยำอย่างไรมันทำร้ายพี่น้องประชาชนของมันอย่างไรในการเดินขบวนรณรงค์ปิดกรุงเทพของลุงกำนัน วันนี้เราเริ่มต้นที่นี่เราไปไหนก่อนนี่ออกนี่เลย สี่แยกคอกวัวนะเราจะมีภาพบรรยายไปเรื่อยๆภาพกดไปเรื่อยๆได้เลยนะคะที่รักเราก็เริ่มต้นสี่แยกคอกวัวแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนตะนาวแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆจะเห็นว่าวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนพลั่งพร้อมมาก เราเดินกันหลายครั้งเราก็แบบเริ่มต้นเรียนรู้ซึ่งกันและกันถูกไหมฮะ นะฮะลุงก็เรียนรู้ประชาชนประชาชนก็เริ่มเรียนรู้ลุงนะทั้งลุงและประชาชนก็เริ่มต้นที่จะเรียนรู้การเดินขบวน สันติอหิงสาคานทีเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปแรกๆใครจะคิดบ้าบอกวะให้กูเดินได้10 กิโลเดินอย่างนี้แล้วมันจะช่วยชาติได้อย่างไรพอเดินเข้าไปหลายๆรอบทุกคนจึงได้เห็นว่าใช่ ไม่มีอาวุธอันใด จะชนะทรราชทักษิณยิ่งลักษณ์ได้เท่ากับสันติอหิงสาและปัญญา ความรุนแรงใดๆจะทำให้เราพ่ายแพ้ทั้งหมด ความรุนแรงจะทำให้เราสูญเสีย ในสิ่งที่เราไม่ควรจะเสีย ความรุนแรงจะไม่ทำให้เราชนะนอกจากสันติอหิงสาปัญญาคืออาวุธที่ทำให้เราชนะเดินอย่างเดียวพี่น้องเดินมันไปตลอดเดินมันจนได้ชนะเหมือนอาจารย์ไตรรงค์บอกส้นตีนแห่งชาติ ภูสิทธิ์ พี่น้องของเราก็เริ่มเดินค่ะวันนี้พี่น้องพอเดินหลายรอบเข้าเริ่มชำนาญ ไม่ต้องมาเริ่มต้นกับลุงก็ได้ตัว สมัยก่อนอุ้ยต้องตื่นเต้นแต่เช้าซอยเท้ายิกมาเริ่มต้นกับลุงโห บ้านอยู่บางพลัดมาเริ่มต้นลาดดำเนินบ้านอยู่บางนาเริ่มต้นลาดดำเนินบ้านอยู่นู่นพระราม7พระราม2พระราม3พระราม4พระราม5มาเริ่มต้นลาดดำเนินแต่เดี๋ยวนี้ไม่ ขอเพียงรู้ว่าลุงผ่านเส้นไหนฉันรอตรงนั้นใกล้ตรงไหนรอตรงนั้นใกล้ตรงไหนรอตรงนั้นใกล้ตรงไหนรอจุดนั้นแล้วสมทบกัน แล้วสมทบกันเป็นดินพอกมาเลยพอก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 มาเลย เดี๋ยวนี้รู้งานนะคะรู้งานนะคะ ชักจะรู้งานมากเกินไปแล้วนะคะเช้าเริ่มต้นขบวนฉันหลงเหลงเลยทีเดียวฉันใจหายเลยเฮ้ยเฮ้ยปีใหม่ยังไม่กลับมามั้งคะที่ไหนได้พอเลี้ยวเข้าตะนาวป้าบ ศาลเจ้าพ่อเสือกลุ่มแรกมาเลย ฉันไม่ต้องตื่นเช้าแบบเจ๊ปองเรื่องอะไรฉันสวยๆตื่นสายๆก็ได้เพราะฉันอยู่ศาลเจ้าพ่อเสือ กลุ่มแรกมาเลยศาลเจ้าพ่อเสือปักเขาให้ตอนแรกก็ยังไหว้เจ้าอยู่ดีๆเนาะอธิษฐานใหญ่เลยหมูสามชั้นไป เอาไปป้ายชี้แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปฉันต้องเอาไปป้ายปากศาลเจ้าพ่อเสือก่อนปีนี้ฉันได้เขมือบเงินเขมือบทองพอลุงกำนันมาวางหมูสามชั้นแล้ววิ่งออกมาเลยเฮ้ยลุงมาแล้วเว้ยเฮ้ย อ้าวทำไมไม่ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือตอนหลังบอกว่าไม่เป็นไรเจ้าพ่อยังอยู่แต่ลุงมาแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้ว <laughs> ออกมาดูลุงก่อนเป็นเสียอย่างนี้อ่ะ ออกมาเต็มศาลเลยค่ะมายืนดูลุงกำนันลุงก็เดินผ่านไปคนก็พอกมาผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยจนถึงบ้านหม้อ วันนี้ส่วนใหญ่ร้านปิดถูกไหมคะร้านปิดแต่เจ้าของร้านไม่ปิด ออกมายืนค่ะผัวเมียแขวนเลยนกหวีด มีสายคาดมือมือตบออกมาเป่าปี๊ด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  บางคนเป่าเสร็จกลับเข้าบ้านบางคนบอกไม่เอาดีกว่าเดินตามไปลาดดำเนินด้วยจึงมีพี่น้องไงคะเดินตามกันออกมา แล้ววันนี้เราจะได้เห็นเลยนะคะว่าประชาชนเนี่ยมากันเป็นครอบครัวลูกเล็กเด็กแดงเฒ่าชแลแก่ชราผู้หญิงผู้ชายเก้งกวางบางชนีชื่นหรือดีดวงเดินกันมาเต็มไปหมดอาม่าเยอะมากวันนี้วันหยุดคนเป็นครอบครัวเยอะมากลุงก็เดินเดินไปมีหลานสาวลุงเดินถึงถุงพลาสติกตั้ง8กิโล8กิโลให้ถ่ายสิ8กิโลให้ถ่ายสิว่าเราเปลี่ยนถุงพลาสติก5โลรับเงินบริจาคกี่ถุงถ่ายสิ กี่ถุง10โหพี่ อีก2ถุงพี่เอามาให้หนูนะ8ถุง เปลี่ยนไป8ถุง วันนี้8กิโลใช้8ถุงเต็ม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 เลยฮะหนักมากเลยมีทั้งเหรียญ10 บาทแบงค์20 50แบงค์100 500แบงค์พันแล้วลุงก็เดินมาผ่านเข้าบ้านหม้อนะคะคนก็มาเติมบ้านหม้อผ่านปากคลองก็มาเติมปากคลองทีนี้โกลาหลแล้วที่ปากคลองเพราะลุงเดินไปที่พระบรมราชานุสาวรีย์ปฐมบรมกษัตริย์ ไปถึงปุ๊บโอ้โหนักข่าวรอเต็มอนุสาวรีย์เลยนะฮะคนนี่เต็มอนุสาวรีย์เลยน้องเข็มก็ปีนขึ้นไปน้องเข็มนี่ซนจริงๆเลยนะ ปีนมาบนอนุสาวรีย์ถ่ายกล้องลงมาลุงนี่ต้องแหวกไปนักข่าวต่างประเทศนี่มากันอึสเลยนะฮะแหวกเข้าไปแล้วก็ไปถวายบังคมทุกคนหมดเลยทั้งกปปส.เสร็จแล้วก็ออกมากว่าจะจัดขบวนกันได้ใหม่ทุลักทุเลชุลมุนอลหม่านโกลาหลมากแล้วก็มาจัดขบวนกันได้ใหม่ตรงต้นปากคลองทีนี้ก็เดินเข้าไปเลยพาหุรัตน์ จากนั้นก็เดินเข้าพาหุรัตน์ทีนี้แหละเรียกแขกของจริงแขกออกมาทุกร้านเลยเต็มไปหมดเลยพวกผ้าสาลีเพียบเลย ลุงเดินเรียกแขกแล้วอ่ะ แขกเพียบเลย แล้วแขกบอกว่ายังไงรู้ไหมอย่าถอยนะอย่าถอยนะลุงจ๋าอย่าถอย ลุงบอกสู้ด้วยกันนะบังสู้ด้วยกันนะบัง ลุงจ๋าอย่าถอย และเสร็จแล้วปรากฏว่าก็เดินจากพาหุรัตน์มาเดินออกมาเรื่อยๆไปเราเคารพธงชาติก่อนนะจ๊ะ เนี่ยน้ำหมากหกกันเลยละสิเคารพธงชาติกันก่อนเดี๋ยวเล่าต่อจ้ะเอาละขอเชิญแกนนำ
ครับ เชิญแกนนำด้วยครับเชิญครับเชิญอาจารย์อนันต์พี่โอรังสีมาหัวหน้าฝ่ายรักษาเชิญฮะ
ว่าอาจารย์สวัสดีค่ะ
<laughs> ท่านผู้ใหญ่สาธิตวงหนองเตยนะครับอาจารย์ปุ๊รัชดา นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตันจิตพัฒน์กฤดากรนะครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
ค่ะ ตันเป็นนามสกุลอีกทีมีผัวเลยนะ
พี่ปอง ก็มีหนุ่มๆเยอะเลยบอกว่าจะให้ใช้นามสกุลกับคุณตันแต่เขามีข้อแม้ว่าให้เอาพี่ปองไปอยู่ด้วย
<laughs> ไอ้ตันแกก็จะอยู่จน60อ่ะ สวัสดีอ่ะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะ งั้นเล่าต่ออีกนิดนึงนะก่อนกลับบ้านพี่โอสวัสดีค่ะนกหวีดเยอะนะคะเป็นพวงเลย <laughs> เดี๋ยวกวาดอีกสิ หลังเวทีเนี่ยยังไม่มีใครทำอะไรรกก็เริ่มกวาดแล้วค่ะพี่โอนี่เป็นคนรักษาความสะอาดสุดๆนี่ปรากฏว่าพอเราจากพาหุรัตน์คนก็เริ่มแน่นละเราบอกโอ้โหตายแล้ววันนี้คนพอกเยอะมากพาหุรัตน์ไล่ๆมาก็พอกมาตลอดเลยพอกมาตลอดจนกระทั่งขากลับก็อ้อมมาตรง แล้วจนกระทั่งตอนเที่ยงไปกินข้าวที่22วงเวียน22วงเวียน22ก็เป็นตำนานนะเป็นที่สัญลักษณ์ ของการต่อสู้ สัญลักษณ์ของการต่อต้านสัญลักษณ์ของการแข็งขืนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6ค่ะในสมัยสงครามโลกตรงวงเวียน22กรกฎาคมนี่เป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ค่ะนะคะเป็นเรื่องของชาติพันธุ์เลยเป็นการแข็งขืนเป็นพลังเป็นความร่วมมือร่วมใจเป็นความสมัครสมานสามัคคีนั่นคือสัญลักษณ์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่สมัยรัชกาลที่6จึงเป็นวงเวียน22กรกฎาคมลุงกินข้าวที่นั่นและมื้อกลางวันข้าวกล้องกับคั่วกลิ้ง แค่นั้นส่วนวันนี้มีคนติดตามลุงไปด้วยค่ะคุณลุงปรีชาเอี่ยมสุพรรณขอเสียงปรบมือให้กับพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณเพิ่งหายป่วยเดินตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับมิตรร่วมรบของเราคุณอาแซมดินจากกองทัพธรรมเดินตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนของคปท.เดินตั้งแต่ต้นจนจบกับเราค่ะและสรสพี่น้องสรสของเราซึ่งรับปากแล้วว่า13มกราตัดน้ำตัดไฟบ้านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกๆคน วันนี้จับมือถามเลยค่ะข้องใจมาหลายวันถามว่าตกลงพี่เอาไง ตกลงจะตัดน้ำตัดไฟไหมมันตัดเป็นบ้านๆได้ไหมบอกหนูลองสิลองอะไรคะ ลองไม่จ่ายน้ำ3 เดือนสิ จริงเว้ยเฮ้ย เราก็โดนตัดเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าตัดเป็นบ้านๆไม่ได้เนี่ยพี่ทำได้ หนูจะให้พี่ตัดมาพี่ตัดมันเลย แต่ตอนนี้นายกรัฐมนตรีเขาย้ายหม้อแปลงเข้าไปในบ้านแล้วนะก็มันโง่ไงย้ายหม้อแปลงเข้าไปในบ้านไม่ได้แปลว่าจะตัดน้ำไม่ได้นะหล่อน จึงถามสรสว่าคำเดียวสั้นๆพี่ หนูขอคำเดียวสั้นๆตกลงพี่จะตัดน้ำตัดไฟนายกรัฐมนตรีและครม.ของมันทั้งหมดไหมสรสตอบคำเดียวว่าพี่น้องบอกว่าให้ตัดพี่จะตอบว่าอย่างไรนอกจากคำว่าตัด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  ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยตัดเลยชับชับชับ วันนี้ไปก็6 ชั่วโมงไปแล้วก็กลับมาวันแรกแต่ประทับใจอะไรรู้ไหม วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ประชาชนเตรียมพร้อมมากได้เรียนรู้จนทั้งพร้อมเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรองเท้าเรื่องการเตรียมตัวมีน้ำมีอาหารของตัวเองมาเตรียมเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยแล้วเดินตามกันมาคือเรียนรู้มาโดยตลอดและพัฒนามาโดยตลอดอยู่ตรงจุดไหนพอกลงจุดนั้นอยู่ตรงจุดไหนสมทบลงจุดนั้นแล้วเดินมาราชดำเนินด้วยกัน ดูแลตัวเองได้และเข้าใจขบวนการเดินรณรงค์สันติอหิงสาใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาไม่วู่วาม ไม่มีใครที่ส่อเสียดทำให้เกิดความรุนแรง คือไม่ใช้อารมณ์หลังจากที่เรากลัวว่ามวลชนมาเจอกันเยอะๆจะใช้อารมณ์แต่วันนี้เราได้เห็นเลยว่าพี่น้องประชาชนทุกคนนั้นได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และการเรียนรู้นี้ทำให้เกิดพัฒนาการของปัญญา ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าคุณค่าของสันติอหิงสามันมีมากกว่าคำพูดแต่มันคือการปฏิบัติที่แท้จริง พอเรากลับเข้ามาถึงตอนเย็นแล้วนะคะ เมื่อตอนกลางวันพอกินข้าวเสร็จก็เดินกลับเข้ามาเราถึงได้พบว่าวันนี้คนตามมาสมทบกับคุณลุงกำนันเยอะมากเลยค่ะ เราถึงได้ถามว่าใครตามมาสมทบกับลุงกำนันบ้าง โหคนยกมือเยอะมาก ใครที่มาตั้งแต่เช้าใครมาตั้งแต่เริ่มต้นใครมารวมตัวกันวันนี้ได้เห็นเลยว่าหัวเนี่ยกับหางนี่มันยาวเหยียดกล้องจับไม่หมดบลูสกายถ่ายทอดสดตลอดหัวขบวนของเราต้องส่งเสียงปรบมือกับหัวขบวนผู้เก่งกาจของเราหนุ่มๆกปปสสสลูกหมีชุมพลจุลไสยทยาทีพสุวรรณผู้หญิงของเราหนึ่งเดียวคนนี้ทั้งสวยทั้งแซ่บ ความซ่าของเธอไม่ได้เกิดจากลมพาไปพิมพ์ดีพาเพลินกลอนพาไปแต่ความซ่าของทยาความแสบของทยาเกิดจากปัญญามาจากการเรียนรู้ที่ทยาทีพสุวรรณเรียนรู้มาตลอดต้องยกนิ้วให้ผู้หญิงคนนี้ทยาทีพสุวรรณตบมือให้กับเธอเถอะเธอด่ายิ่งลักษณ์ตั้งแต่ต้นราชดำเนินแล้วย้อนกลับไปถึงราชดำเนินยังด่าไม่เลิกเลยอ่ะ แล้วด่าไม่ซ้ำด้วยอ่ะ ไม่เก่งจริงทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณการระบบการจัดการของบีสุดยอดจริงๆก่อนที่เราจะถึงวงเวียน 22 บีบึงไปก่อนแล้ว แล้วกลับมาบอกว่าพี่คนรอที่นั่นเยอะชิบหายเลยโอ้โห ปรบมือให้กับน้องของเราเอกนัฏพร้อมพันธ์เดินขอบคุณตลอดทาง จัดการตลอดทางแล้วขอบคุณ แล้วที่จะ ลืมไม่ได้เลยวันนี้ใครสังเกตเห็นไหมคะเห็นกาดสีผ้าพันคอสีชมพูไหม เห็นใช่ไหมคะ แล้วเห็นอะไรเปลี่ยนไปไหม เวลาลุงกำนันจะเดินสลับฟันปลาซ้ายทีขวาทีใช่ไหมเดินซ้ายขอบคุณนะครับลุงกำนันสู้สู้สู้ด้วยกันนะครับแล้วจะเดินไปอีกทีขอบคุณนะครับลุงกำนันสู้สู้สู้ด้วยกันนะครับสังเกตมาว่าคุณได้ถ่ายภาพเต็มๆเลยเพราะอะไร กาดผ้าพันคอสีชมพูทุกครั้งที่ลุงเดินมาทางนี้กาดจะย่อตัวลง และลุงไปทางนั้นกาดอีกฝั่งหนึ่งก็จะย่อตัวลงเขาจะก้มตัวลงให้พี่น้องประชาชนกับลุงกำนันได้สัมผัสกันได้เต็มอิ่มเต็มตากระจ่างจากใจ แล้วเหนื่อยนะพี่ ยอบตัวลงตลอดทางอ่ะอย่างเงี้ยตลอดทางสปริงไม่ดีเหนื่อยนะพี่อย่างเรานี่ไม่ได้แล้วนะคำถามคือกาด ผ้าพันคอสีชมพูมาจากไหน มาจากพี่น้องนี่แหละค่ะ พี่น้องที่มาชุมนุมนี่แหละค่ะ มาเป็นกาดอาสาเมื่อเช้าประกาศตามหากาดอาสา100คนเราได้100คนมากกว่า100คนอีกแล้วประกาศกาดอาสาปุ๊บแจกผ้าพันคอสีชมพูปั๊บแล้วไปเลยบอกกัน30นาทีว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้ววันนี้ล่ะค่ะพวกพี่พวกนี้ล่ะค่ะจับมือกันกั้น และพอลุงกำนันวิ่งมาปุ๊บก็จะย่อตัวลง ให้พี่น้องประชาชนได้พบปะลุงกำนันได้อย่างเต็มตาเต็มใจและสุดท้าย เราได้เห็นสิ่งที่พัฒนาการ ก่อนหน้านี้เวลาลุงกำนันเดินรณรงค์ หามวลมหาประชาชนวิ่งไปปุ๊บพี่น้องก็จะแย่งกัน ให้บริจาคแล้วขอจับมือใช่ไหมคะอันนี้อันดับแรกก่อนนะจับมือ ชื่นใจ ใช่ไหม แล้วอีกพออีกทริปหนึ่งพัฒนาการเป็นไงหรือเปล่า เอายื่นไปให้เงินบริจาคก่อนจับมือแล้วดึงมาถ่ายรูปเซลฟี่ ใช่ไหมใช่ป่ะ หรือให้เพื่อนถ่ายอันนี้พัฒนาการที่สองใช่ไหมดึงมาถ่ายรูป คราวนี้เจออย่างนี้ พอลุงเดินไปปั๊บกรูกันเข้ามาปุ๊บดึงเลยกระชากปั๊บกอดมับเลยอ่ะกอดเลยนะ กอดเลยแล้วหอมแก้มแล้วก็เต้นกัน <laughs> ฉันได้หอมแก้มแล้วแล้วถ่ายรูป ปรากฏวันนี้กลับมาลุงปอดบวมเลยอ่ะเจอกอดซะปอดบวมเลยอ่ะก็คิดดูดิวันนี้คนเป็นพันน่ะกอดพันกอดนี่มีปอดบวมนะจ๊ะโอ้โหอักเสบอ่ะฉันแบบใต้ราวนมอักเสบอ่ะวันนี้เชื่อแต่วันนี้ลุงกำนันใต้ราวนมอักเสบ เจอกอดไม่พันกอดอ่ะ อ้าวจริง นี่ไงเห็นไหม เห็นหลักฐานชัดๆวันนี้ดึงมากอดดึงมาหอมตลอดทาง ไม่มีแล้ว ประเภทแบบดึงมาขอจับมือไม่มีเด็กๆมาถึงขนาดนี้แล้วก่อนปิดกรุงเทพไม่รู้จะถูกจับกันเป็นนักโทษประหารกันอีกกี่ล้านคนเนี่ยดึงมากอดเลยจูบเลย <laughs> ใช่ไหมอ่ะวันนี้ใครกอดลุงวันนี้ใครกอดลุงบ้าง สาวๆสมัยนี้แซ่บนะถามวันนี้ใครกอดลุงกันไหนบ้าง สมัยก่อนเนี่ยโอ้โห นี่เขาเขียนเพลงยาวมาให้เธออายแบบโอ้โหเอาผ้าสิ้นผ้าสบายปิดหน้ากัน เดี๋ยวนี้ใครกอดลุงกันไหนบ้างฉันเอง <laughs> สนุกดีค่ะวันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไป ความตึงเครียด ความกลัว ความกังวล มันหายหมดไปแล้ว มันเหลือแต่ความมั่นใจ ว่าเราเชื่อว่า13 มกราคมกรุงเทพจะถูกปิดโดยคลื่นมวลมหาประชาชนทั้งเมืองแน่นอนเรามั่นใจ อะไรทำให้เรามั่นใจภาพที่เกิดขึ้นวันนี้และวันที่7ฝั่งธนวันที่9ฝั่งธนเรามั่นใจว่าวันที่13ตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปกรุงเทพจะถูกปิดด้วยประชาชนเมืองในฝันของเราพี่น้องประชาชนจะเดินเดินเดินกินเที่ยวทำงานใช้ชีวิตอย่างมีความสุขฟังปราศัยฟังดนตรีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตั้งเต็นท์นอนบนข้างถนนปลูกต้นไม้บนฟุตบาทสร้างทางจอดรถที่จอดรถจักรยานเหล่านี้เป็นต้น เรากำลังจะมีเมืองในฝัน กรุงเทพของเรา ประเทศไทยของเรา เรากำลังจะเริ่มต้นปฏิรูปประเทศไทยของเราด้วยมือของคนไทยด้วยมือของพี่น้องประชาชนด้วยมือของพวกเราด้วยกันเอง สันติอหิงสาและปัญญาเท่านั้นจะทำให้เราเดินหน้าไปจนถึงวันที่13 มกราคมได้สันติอหิงสาปัญญาความจริงใจจะทำให้เราเดินฝ่าฟัน 13 14 15 ถึง 31 และเราชนะได้สันติอหิงสาปัญญาและมวลมหาประชาชนจะทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมของพี่น้องตระกูลชินวัตรและเข้าสู่การปฏิรูปประเทศไทยจัดระเบียบประเทศไทยก่อนจะมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญบนกติกาเดียวกันได้ บอกยิ่งลักษณ์ ลาออกวันนี้ไม่มีแผ่นดินโย ลาออกวันที่13ลูกแกไม่มีบ้านเกิดเมืองนอนจะให้โย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนเจอกันเช้าวันพรุ่งนี้6 โมงที่บูสกายร้อยข่าวยามเช้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีรักพี่น้องทุกคนนะจ๊ะจบจบ